กิตินันท์นิ่มประทุมแล้วก็หมายเลขห้าครับจตุพลอนันโท ผู้จัดการทีมได้สอบต นฤดลนวลชื่อ ชิงชนะเลิศครับครึ่งแรกอ่าครับเป็น ดอนตะโกหมู่ในครับสีสุขครับเสื้อน้ำเงินเกงแดงครับทางด้าน ขวามือท่านผู้ชมครับบุกจากขวาไปซ้ายเริ่มก่อนในครึ่งเวลาแรก จตุพลอนันโท จตุพลครับคืนมาครับสุศักดิ์กิตายา นะครับของคอกควายออกมาครับณัฐพลเจริญสุขณัฐพลเอาละครับมาแล้วครับ สุภวิทย์ให้โอ้ยย้อนหลังครับว่า จตุพลอ้าวดูครับจตุพลกับมนตรีแล้วจังหวะสุดท้ายครับตั้งเตะจากเส้นเขตประตูของคอกควาย ให้ออกมาครับสุศักดิ์กิตายาตเอาไปครับจตุพลอนันโทสำหรับคอกควาย ยังมีพื้นที่ครับยังไปได้มาเปิดจังหวะนี้โดนมาเป็นเชษฐาจับจังหวะแรกยาวแต่ครับดูสปินครับเอาละครับมาแล้วครับเชษฐาแล้วเคาะเชษฐาไหลอู้ย ไหลไม่ดีแล้วจะโต้หรือเปล่าเศรษฐกลดำนานวันกับมนตรียอดธรรมดูมนตรีดึงนะครับดึงแล้วขึ้นไม่ได้เหมือนกันมนตรีให้ไป ยังเก็บบอลได้ครับมนตรี ให้ออกมาจากกรินแก้วเอี่ยม ครับการลินครับให้ไปครับทางด้านขวาครับธงชัยใจวุฒิ ธงชัยให้ว่าจะให้กับเชษฐาก็เคาะแต่จังหวะท้ายจับไม่ได้ครับลูกลึกมาถึงจตุพลอนันโท จตุพล หยอดอะไรละโอ้โห ว่าจากรินแก้วเอี่ยมก็พวดออกมาจากเส้น เกือบไปครับจังหวะนี้พงศกรชัยอ้วนผู้สาประตูว่าเคลียร์ไม่ดีครับก็ยังได้เปิดพัน ยังเป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ของพ่อควาย นัทพลให้สุภชาติพจนาถอ่าครับกิตินันได้ไหมกิตินันกับธงชัยโอ้กิตินันตัดได้แล้วมาตรงนี้หลุดออกหลังไปก่อนครับตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาของศรีสุข โดยผู้รักษาประตูครับพงศกรชัยอ้วน ให้มา จักรินแก้วเยี่ยม จักรินยัง ไม่ให้ครับดึงว่าดูครับคืนไปธงชัยใจวุฒิธงชัยออกดึงเส้นด้านขวาครับเชษฐารถเกาะเชษฐาให้บนตียธรรมบนตียังทิ้งไม่ได้อาครับให้ไปดึงเส้นครับนัทนนท์เป็นสมัยนัทนนท์วางนะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านครับโอ้โห จตุพลอนันโทจตุพลดึงแล้วว้าวอ้าวสั้นแล้วครับจังหวะนี้แล้วดูครับมาแล้วครับสุวิทย์ไทยอ้าว อ้าวสุภชาติพจนาถก็สกัดเกือบผิดเหลี่ยมเหมือนกันอ่า ศรีสุขครับก็จะได้เปิดคอนเนอร์ อ่าครับมาจังหวะนี้มาครับได้ไหมธงชัยใจวุฒิ อนุวิทย์บูชารัตกุลครับเปิดจังหวะนี้ก็ยัง หลุดออกหลังครับตั้งเตะเส้นเก็บตัวขึ้นมาของหอกควาย นิวัฒน์เจริญสุขครับออกมา วางมาแล้ว ตัดสินใจไม่ค่อยดีครับพงศกรใจอ้วน ก็เป็นลูกคอร์เนอร์ครับของคอกควาย โดยสุภชาติพจนาถ อ่าครับแม่สุภชาติครับยังไม่เปิดครับไหลอ้างไม่ดีนะครับจังหวะนี้ เชษฐารอดเคาะก็รีบครับจังหวะสุดท้ายยังเป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ของ ศรีสุข เหลือเชษฐารอดเคาะ ให้มาครับมนตรียอดธรรม มนตรีดีลงไปเชษฐาริมเส้นอ่าครับดึงแล้ว ให้มามนตรีแม่จะเปิดให้ณัฐนนท์ได้ไหมไม่ได้ครับจตุพลอนันโทจตุพลม้วนเข้าในไทยออกมาครับณัฐพลเจริญสุขณัฐพลว่ามีพื้นที่อ่านะครับณัฐพลณัฐพลกระชากออกมาริมเส้นจะมีโอกาสได้เปิดหรือเปล่าครับไม่ได้ครับจักรินแก้วเอี่ยมถัดมาครับสุภวิทย์บูชารัตกุลตัดเข้าในสวยครับจังหวะนี้บุวิทย์ให้ไอ้ล่าณัฐนนท์จับไม่ดีครับแล้วดูครับณัฐพลเจริญสุขให้ออกไปเศรษฐกลตำนานวันริมเส้น เศรษฐกลมา มาทางแดนกลางครับกิตินันท์นิพดุลกิตินันแทงออกไปเศรษฐกลตำนานวานแล้วครับดึงเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วลองครับ โอ้ยจังหวะนี้โดนข้ามคานครับลูกยิงของเศรษฐกลตำนานวัน ตั้งแต่จากเส้นเขตประตูขึ้นมาของศรีสุขโดยผู้รักษาประตูของสกรใจอ้วน สมใจใจวุฒิ เจฐานรอดเคาะ ให้มาครับเปลี่ยนมาทางด้านซ้ายครับจักรินแก้วเอี่ยมจากกรินให้สั้นๆครับสุวิทย์บุตรชารกุลอนุวิทย์ให้อาครับณัฐนนท์มาจับไม่ดีก็จังหวะแรก จตุพลเปิดไม่ดีเหมือนกันเจฐานเคาะแทงครับบติยธรรมทำที่สวยครับเส้นขาเติมขึ้นมาเอาแล้วดูจังหวะนี้ตัดถนนเข้าซ้ายนะครับยิงยัดมา โอ้โหนิวัฒน์เจริญสุขครับผู้รักษาประตู ของ ดด ก็ควายนะครับยังทุบออกหลัง ก็ยังได้เป็นคอนเนอร์ครับสำหรับสีสุขเดี๋ยวเชษฐารถเคาะ เชษฐาก็มายังไม่วางครับอานะครับจักรินแก้วเอี่ยมแตะจังหวะแรกให้ไปครับธงชัยใจวุฒิธงชัย ให้มายังเก็บได้ครับสุ ภานุวิทย์ผู้ชานัตกุลครับธงชัยใจวุฒิมาลอกหนึ่งจังหวะเอาละครับธงชัยแทงมาเชษฐายกได้ไหมอาครับนัชนนท์อ่า ลูกมันปิ้นนะครับจังหวะนี้นัชนนท์เปลี่ยนสมัยไม่ทัน ออกควายครับได้ทุ่ม สุศักดิ์กิตตายา สุรศักดิ์ให้ครับจตุพลอนันโท จตุพล ก็ดูครับจตุพลวางว่ากิตินันทันไหมยังทันครับกิตินัน และหัวสุดท้ายไม่ผ่านครับธงชัยใจวุฒิหัวยิงยังได้ทุ่มของข้อควาย เจตกรดำนานวันให้มาครับกิตินันที่ประตูกิตินันถึงเส้นหลังกิตินันกิตินันว้า โอ้โหตั้งเตะครับแต่เส้นประตูของศรีสุข เปิดขึ้นมาครับโดยผู้รักษาประตูของพงศกรใจอ้วนจักรินแก้วเอี่ยมจากกลินแทงเมื่อทางกลางบนตียอดคำคือเป็นที่ธงชัยใจวุฒิ เชษฐารถเคาะครับริมเส้น มาครับเชษฐา ยังไม่ให้ครับธงชัยธงชัย ไหลมาได้ไหมจะให้กับมารุวิทย์ไม่ได้ครับสุภชาติตัดมาไม่ดีเหมือนกันครับ แล้วดูครับจังหวะนี้อานุอุ้ยได้ไหมอาครับตัดเข้าในสวยครับแล้วไหลคืนมาจากกลินแก้วเอี่ยมจากกลินโยกลา ขวางครับ สุภชาติพจนาถนะครับ ไอ้ทำฟาวจากกลินแก้วเอี่ยมครับฟรีคิกครับจังหวะนี้ของศรีสุข นะครับยืนอยู่สองครับจักริน กับเชษฐา ดูครับเป็นจักรินครับว้าวโอ้โห ว่ายิงพุ่งครับแต่ว่ายังทิศทางยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับทางเตะเส้นเขตประตูขึ้นมาของ ข้อควาย สุศักดิ์กิตายา เอากับสุรศักดิ์ครับหยอดมาแม่นหรือเปล่าว่า ธงชัยใจวุฒิครับเกี่ยวไม่อยู่หลุดออกข้างไปลูกทุ่มของข้อควายโดยเจตพลตำนานวันเจตจน เจตพลหวังจะให้ณัฐพลครับมาไม่ได้ครับจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มครับของศรีสุข ผู้ชิงชนะเลิศนะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนนะครับประเภทประชาชนทั่วไปกีฬาภายในขององค์การบริหารส่วน ตำบลดอนตะโกนะครับซึ่งมีพิธีเปิดนะครับทำการแข่งขันไปเมื่อ สิบเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับเมื่อเช้านะครับโดยท่านนายกเอกชัยกิจสุคนนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ดอนตะโกนะครับมาทำพิธีเปิดและตอนนี้นะครับท่านก็รอนะครับ ทำพิธีปิดนะครับจบคู่นี้นะครับเอาละครับชมเกมกันต่อครับยัดเข้าไปมาหาจังหวะสุดท้าย แฮนด์บอลก่อนครับสุประชาติพจนาถอืม นะครับทีครับจักรินแก้วเยี่ยม มาปั่นเลยครับเข้าหน้าต่างตั้งเตะกระเส้นเขตประตูขึ้นมาครับจังหวะนี้ของ ข้อควาย โดย สุรศักดิ์จิตตายา สุรศักดิ์ครับสาดขึ้นป่ามาพักอกแต่ว่ายาวเกินไปครับ ธงชัยใจวุฒิของศรีสุขตัดมาได้ ดูครับธงชัยจักรินแทงหน้าไม่ดีครับเดี๋ยวทุกคนนันโทของข้อควายยอดกิตตินันไม่ได้ครับมา แต่จังหวะท้ายเป็นลูกทุ่มครับ ธงชัยใจวุฒินะครับยังชิงมงทิ้งออกไปได้ เดี๋ยวได้ทุ่มเข้ามาครับข้อควาย โดยสุภชาติพจนา อ้าวครับสุภชาติมาทุ่มไม่ผ่านครับ พานุวิทย์บูชารัตกุลครับของศรีสุข ได้ไหมว่าสุรศักดิ์มานิดเดียวอ้าวครับพานุวิทย์บูชารัตกุลนัชนนท์นะครับนัชนนท์เกียรติสมัยนัชนนท์เห็นครับแล้วได้ไหมมา เกี่ยวไม่ได้ครับย้อนหลังไปที่ครับมนตรียอดคำ เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ของข้อควาย โดยเจตพลตำนานวัน ไอ้มาครับจตุพลอนันโท จตุพลยังไม่เปิดเหมือนกันครับดูครับว่า อ่าครับทายออกมาครับสุรศักดิ์กิตตายาตมีพื้นที่สุรศักดิ์สุรศักดิ์ลองครับว่าก้มหน้าครับลองแต่ว่ายังไม่เข้ากรอบครับลูกยิงของสุรศักดิ์กิตตายาตตั้งเตะเส้นประตูขึ้นมาของศรีสุข โดยผู้รักษาประตูครับของกรใจอ้วนนะครับคู่ชิง ในปีนี้นะครับสำหรับการแข่งขัน กีฬาภายในขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโก ธงชัยใจวุฒิ ครับแทงขึ้นมามนตรียอดธรรม จักรินแก้วเอี่ยมจักรินจักรินยังไปได้ครับหน้าฟาวครับไม่ได้เปรียบจังหวะแรก ฟรีคิกครับของศรีสุข จักรินแก้วเอี่ยมครับไปที่ธงชัยใจวุฒิ ธงชัยไหลสวยครับว่า เศรษฐาแล้วตอนจับไม่ได้สุศักดิ์กิตาญาติข้อควายอ่าเศรษฐพลเปิดมากิตินันกิตินันดูครับกิตินันอานะครับพลิกเกี่ยวไปอ้าแม่เสียหลักครับ โอ้โหพื้นมันลื่นนะ อ่าครับแล้วจังหวะนี้อ่าครับเศรษฐาแล้วเคาะว่า ฟาวครับอืม ก็จะได้เปิดฟรีคิกครับจังหวะนี้เสร็จแล้วศรีสุข
ติดบุรีก็โอ้ไปฉลองมาแล้ว
เออขนาดอยู่ไหมไอ้นั่งเนาะ ตรงลัง ไอ้ทราบ ต้องมารับรางวัลเนี่ยเดี๋ยวรอรับรางวัล
โดยณัฐนนท์เปลี่ยนสมัย ดูครับณัฐนนท์ปั่นครับแล้วแม่ ดู วิทย์ครับจะไขว้ครับจังหวะนี้แต่ว่าไม่โดนบอลครับตั้งเตะเส้นประตูขึ้นมาของข้อควาย โดยผู้รักษาประตู วิวัฒน์เจริญสุขจตุพลนันโทริมเส้นจตุพลมาฟาวครับเศรษฐาดอนเคาะนะครับเกี่ยวมาจากด้านหลังนะฮะ ก็เป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้ของข้อควาย โดยจตุพลนันโท ครับจตุพลให้กิตินันท์นิปทุม
ต้องการพูดอะไรเลย
กิตินันดึงอ่าครับดึงว่า อืมจังหวะนี้ อนุวิทย์บูชารัตนกุลครับในทำฟาวครับก็เป็นฟรีคิกของก็ควาย สุศักดิ์กิตาญาติครับ ฟรีคิกครับของข้อควาย
ว่าโดนไปเรื่องก็ได้
มึงอะ
อ่าครับดูครับ มายิงยัดไม่ผ่านครับยังได้ครับจตุพลอนันโทจตุพลยัดไปก็เอาแล้วสุภชาติมา อาจักรินเปิดไม่ขึ้นครับกิตินันอุ้ย กิตินันได้บัตรทุมยิงจังหวะนี้โดดข้ามคานก็ตั้งเตะเส้นเก็บประตูขึ้นมาของศรีสุข โดยผู้รักษาประตูพงศกรชัยอ้วน
เออคุยได้มีแรงๆมันเล่นแรงทั้งคู่
ให้ออกไปริมเส้นด้านขวาครับธงชัยใจวุฒิ ธงชัยให้มาทางกลางมนตรียอดธรรมมาฝ่าครับเข้าช้านะครับจังหวะนี้สุภชาติเพชรนาถก็จะได้เปิดฟรีคิกครับสำหรับศรีสุข มนตรียอดธรรมมาที่จักรินแก้วเยี่ยม นะครับจักรินแก้วเยี่ยมครับออกไปธงชัยใจวุฒิ ธงชัยแม่จะให้พานุวิทย์อุ้ยกิตินันจับยาวแต่ยังตามไปเอาได้ครับกิตินันนุปทุมกิตินันโดนบีบสองอ้าวนะครับจังหวะนี้พานุวิทย์พานุวิทย์มาฟาวจังหวะแรกครับฟรีคิกครับจังหวะนี้ของศรีสุข ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้ เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ครับของหมู่สาม นะครับหมู่ในกับคอกควาย ครับณัฐนนท์เจตสมัย ณัฐนนท์ยัดเข้าไป แล้วว่ายังได้ครับมนตรีมนตรี จังหวะดูครับพลิกได้หรือเปล่าครับมนตรียอดธรรม แล้วจังหวะนี้ก็เปิดก็ยังไม่ผ่านครับ พิจตุพลอนันโทยังได้เปิดคอร์เนอร์เข้ามานะครับสำหรับศรีสุข หยอดมาณัฐนนท์ ยังไม่ได้ครับแต่ก็ยังได้เปิดคอร์เนอร์นะครับสำหรับศรีสุข เปิดมาครับมนตรียศธรรม เอาครับมนตรีไหลสั้นๆพานุวิทย์บูชาแล้วไปตุลได้ไหมบ้าอย่างพลิกไม่ได้ครับมนตรีมนตรีไหลจักรินหลอกครับแล้วโอ้โหเสาครับ จักรินแก้วเอี่ยม ครับได้ไหม มนตรียศธรรม
ยิงโนเสาร์อีก
ให้ไป ธงชัยใจวุฒิ ธงชัยยัดมาไม่ดีครับสุภชาติพจนาถสุภชาติให้สั้นนี่ครับมาต้องหัวทิ้งเราเป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ของ พ่อควาย ยิงเรามาไปชนเสาเนี่ยต่อมือสักครู่ จตุพลนันโทครับทุ่มให้กับพ่อควาย ให้ไปเจตพลตำนานวันเจตพลได้ไหมมาจังหวะสุดท้ายไม่ผ่านครับธงชัยใจวุฒิจิ้มทิ้งออกไปยังได้ทุ่มครับข้อควายให้มาณัฐพลว่าณัฐพลอาครับยังมายัง มาจังหวะนี้เข้าช้าครับเจตพลตำนานวัน
ตามเปล่า
ศรีสุขครับได้เปิดฟรีคิกเข้ามา ธงชัยใจวุฒิ ครับธงชัยดึงแล้วยังไม่ให้ให้สั้นๆครับจักรินแก้วเอี่ยมมนตรีแม่ครับทุ่มดีครับจังหวะนี้อาพอมีพื้นที่วิ่งเข้าหาแล้วครับจักรินแล้วยัดโอ้โห ว่ามีพื้นที่ครับโอ้โหกระชากมาดีเหลือเกินครับจังหวะจบยังไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของจักรินแก้วเอี่ยม ทางเตะเส้นประตูขึ้นมาครับข้อควายโดยผู้รักษาประตูนิวัฒน์เจริญสุข ให้มาครับสุศักดิ์จิตตารยาท เปลี่ยนนะครับออกไปทางด้านซ้ายจตุพลอนันโทแล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับในวันนี้ฟุตบอลเจ็ดคนครับประเภท